จัดงานเทศกาลดิวาลีพัทยา สองพันยี่สิบสาม ริมหาดพัทยาคึกคัก ที่บริเวณริมชายหาดเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีได้มีการจัดงานเทศกาลดิวาลีพัทยา สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการจัดขึ้นโดยความร่วมมือของสมาคมนักธุรกิจไทยอินเดียพัทยา โดยนายสุขาราช การรา นายกสมาคมนักธุรกิจไทยอินเดียพัทยา และสมาคมอินเดียพัทยาโดยนายลักษมัน สิงห์ นายกสมาคมอินเดียพัทยา ทั้งนี้ภายในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการได้รับเกียรติจากนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นายนครผลลูกอิน รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี คณะสมาชิกสภาเมืองพัทยา และแขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนนักท่องเที่ยวได้เข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักโดยกิจกรรมกำหนดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ โดยภายในงานจะเป็นบรรยากาศของอินเดียในช่วงเทศกาลดิวาลี หรือเทศกาลแห่งแสงสว่าง มีศิลปะเฮนนาแบบดั้งเดิม การแข่งขันรันโกลีไปจนถึงวงดนตรีสด และดีเจฮอลลีวูด การออกบูธอาหาร เวทีการแสดง ซุ้มสักการะพระแม่ลักษณมี และการประกวดการแต่งกายสไตล์การตะสร้างสีสัน ถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยความร่วมมือทางวัฒนธรรม สร้างความหลากหลายของเมืองพัทยา อีกทั้งยังช่วยเรียกความคึกคักของธุรกิจในท้องถิ่นให้สดใสยิ่งขึ้น อันหนึ่ง เทศกาลดิวาลีหรือที่รู้จักกันในชื่อดิวาลี เป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองแสงสว่างซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการชนะของแสงสว่างเหนือความมืด ความรู้เหนือความไม่รู้ และความดีเหนือความชั่วร้าย การฉลองเทศกาลนี้มีความหมายทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งสำหรับวัฒนธรรมฮินดู ซิกเซน และชุมชนคนอินเดียทั่วโลกเป็นอย่างมาก
ได้ กล่าวอวยพรนะครับในการเฉลิมฉลองนะครับเทศกาลดิวาลีนะครับของพี่น้องชาว
ทางผู้จัดงานทั้งสามท่านนะครับ คุณ เอ่อพี่ชุบนะครับคุณสุขราชการานะครับท่านนายกสมาคมนักธุรกิจไทยอินเดียพัทยานะครับท่านลักษมันสิงห์หอนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ ดี เอส ไอ เขตสองนะครับแล้วท่านผู้เกียรติหลายๆท่านนะครับท่านปลัดเมืองพัทยานะครับมากมายนะครับผมกล่าวแล้วไม่พูดถึงนะครับ ก็ในโอกาสนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางเมืองพัทยาเนี่ยได้ร่วมกับทางที่จะมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับซึ่งเราเคยมีกิจกรรมครั้งแรกด้วยกันไปแล้วคือกิจกรรม รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจาก
News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน